ครับ ให้ทำความรู้จักเกี่ยวกับแผ่นดวงเสียก่อน ก่อนที่จะทำนายนะครับ จะจำไว้ว่าณเวลาเดียวกันของวันหนึ่งในสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่อาทิตย์ถึงจันทร์ ณเวลาเดียวกัน เช่น เวลา 18.31 นาฬิกา ลัคนาจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ราศีเดิมเสมอในสัปดาห์นั้น ประมาณ 15 ถึง 16 วันนะครับ เช่น วันอาทิตย์ที่ 4 ลัคนาอยู่ราศีธนูนะครับ วันที่ 5 ลัคนาราศีธนู วันที่ 6 ลัคนาราศีธนูนะครับ วันที่ 7 วันนี้นะครับ ลัคนาก็ราศีธนูเช่นกัน ดังนั้นก็เลขจะออกซ้ำๆกันนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะออกดาวโชคลาภหรือดาวลาภะอย่างเดียวนะครับ ยังมีจุดเชื่อมโยงนะครับของเลขเด่นจากเลขภพลาภะนะครับ อีก 2 ตัว เช่น เมื่อลัคนาอยู่ราศีธนูภพที่ 11 ก็คือภพลาภะนะครับภพลาภะมีดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เป็นเกษตรเจ้าเรือนอยู่ นี่คือเลขนำโชคตัวที่ 1 นะครับ หรือเลขให้โชคให้ลาภนั่นเอง ตอนนี้สถิตอยู่ราศีสิงห์นะครับ เป็นเลขนำโชคนะครับ เลขตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับดาวพระศุกร์เช่นกันนะครับ ก็ถอดออกมาได้เลขเด่น 638 นะครับ มาดูผลที่ออกนะครับ ผลที่ออกก็จะมีปรากฏให้เห็นนะครับ ว่าเลขจะอยู่ในกลุ่ม 638 ในทุกๆวันของสัปดาห์นะครับ เมื่อลัคนาอยู่ที่เดิม ที่ราศีธนูนะครับ จะมีเลข 638 มาปรากฏให้เห็นในรอบปกติหรือ 18.31 นาฬิกา เช่น วันที่ 4 สิงหาคมปี 67 ออก 486 มา 86 นะครับ มาคู่ทั้งคู่นะครับ วันที่ 5 239 มา 3 นะครับ มาเดี่ยว เมื่อวานวันที่ 6 ออก 482 มา 8 นะครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับ 7 เดือน 8 คาดว่าก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ 638 ถ้าโชคดีนะครับ มาทั้ง 3 ตัวก็ถือว่าเป็นรางวัลให้คุณที่รับชมคลิปในวันนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับวันนี้ โชคดีนะครับทุกท่าน